ฮนาดูเซตสวัสดีครับเป้ครับ
สวัสดีครับ บัมครับ
วันนี้เราจะมา reaction เอ็ม วี
ครับผม
ของวงอะไรเนี่ย อ่านไม่ออก โอเนียส ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว วันอัส ครับผม
อ๋อ O N E
ครับผมวันอ่า
one แล้วก็เว้นวรรคนิดนึง
ครับ
U S
ครับ
us อ๋อ ผมก็ไปเว้นวรรค O ไง
อ่ะฮะ
แล้วก็ N E U S
ก็เขาเล่นเขียนติดกันหมดก็ไม่แปลก
ก็นึกว่า โอเนียส
ครับผม
นึกว่าวงอะไรชื่อแปลกแปลก โอเนียส
ครับ
วันอัสอืม
ครับผม มีสมาชิกทั้งหมด
หกคน
ครับผม
วงนี้อยู่ค่ายอะไรครับเนี่ย
อาร์ บี ดับเบิลยู ครับผม
อ๋อ ย่อมาจาก
ครับ
Rainbow Bridge World
อื
อ๋อ
ม
คือวงนี้เดบิวต์มานานยัง
ปีสองพันสิบเก้า
ตั้งแต่มกรา
ครับผม
ก็ประมาณสองปี
สองปีแล้ว
พอดีเลยนะ
ครับผม
พอดีเป๊ะๆเลยสองปี ก็ถือว่าไม่ใหม่เท่าไหร่
ไม่ใหม่เท่าไหร่
เริ่มเริ่มมีฝีมือแล้วเริ่มเริ่มมีประสบการณ์แล้ว
ครับผม
สำหรับค่าย อาร์ บี ดับเบิลยู เนี่ย ผมชอบอยู่วงหนึ่ง
ครับผม
มามามูโอ้
อื
นี่เป็นวงรุ่นพี่ของวงนี้
ม
ผมชอบมากเพราะว่ามามามูเนี่ย
ครับ
เพลงดี
ครับ
เอ่อ ศิลปินในวงเนี่ยสี่คนเนี่ย
ครับ
ร้องเทพทุกคนเลย
อืม
คือเสียงนี่แบบทรงพลังมาก
ครับ
เป็นวงเกิร์ลกรุ๊ปที่แบบเป็นอีกอีกฉีกไปอีกแนวหนึ่งเป็นคล้ายๆแบบดีว่าอ๋อ
อืม อืม
ดีว่าหน่อยๆแต่แบบเต้นได้อะไรได้
ครับ
มามามูเนี่ยทำชื่อเสียงให้ อาร์ บี ดับเบิลยู มาก
อ๋อ ครับผม
เขาก็เลยตอนนี้จะกำลังจะปั้น oneus ขึ้นมา
ครับ
อ่านี้เป็นบอยแบนด์บอยกรุ๊ปอ่าวงใหม่เลย กับซิงเกิลใหม่ล่าสุด No Diggity
No Diggity
No Diggity เย้ No Diggity อ่าไปกันเลยดีกว่าครับ one two three go โอ้โห สีผมสวย ฉากสวย โอ้ย ปืนเท่เฮ้ยยิงไฟ
อืม
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้โห
โอ้ยสวย
พูดไม่ทันเลย เยอะหมดเลย <laughs> งง
โอ้โห
โอ้โห เฮ้ย
ใส่มาเต็มเลยนะครับตั้งแต่หัวเพลงเลย
โอ้โหเฮ้ย โอ้โอ้โห ซีนี้ก็ชอบ black light แบบเฟี้ยวมากเลยข้างหลังอะโอ้โห เฮ้ย ไม่ธรรมดา ปืนใหญ่ ปืนใหญ่ เอาใช้แดนเซอร์ แดนเซอร์ใส่แมสด้วยกลัว กลัวไวรัส
<laughs>
โอ้โห background สวยมากเลย โอ้ย prop สวย หัวกะโหลก
สีเปลี่ยนตลอด
โอ้โหหน้ากาก หน้ากาก โอ้ย เฟี้ยวมาก โอ้โห โทนนี้โดนเลยอะชมพู ชมพูฟ้าเนี่ย
โอ้ฉากเยอะมาก
โอ้ย โอ้โห เฮ้ยเอ็ม วี แบบพูดไม่ทันอะ
โอ้ฉากกี่ซีนแล้วเนี่ย
โอ้หล่อหล่อเมื่อกี้หล่อ อันนี้โชว์ โชว์ซิกแพค ซิกแพคอ่า
<laughs>
อ๋อ นี่มีซีนปืนใหญ่อะเดี๋ยวไล่ก่อนงงแล้ว โอ้โห เยอะเกิน
ฉากเยอะมาก
โหดมาก
ลงทุนสุดๆ
อันนี้อ๋อนี่เป็น black light โอ้ คนนี้หล่อ เฮ้ย หน้าเหมือนฮีชอนซูเปอร์จูเนียร์
<laughs>
อ๋อ จ้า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 เยี่ยเบม
โอ้ เอ๊ะ
ตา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 ดาลาลาดา
แอบคุ้นๆ <laughs>
ไอเพลงได้อยู่ ฮุกดี
เฮ้ยเท่
ฮุกมันอยู่ฮุกมันอยู่ ไอ้หล่อหลายคนนะเนี่ย
ครับ
หน้าตาดีเลยอ่ะเฮ้ยหมาเท่มากเป็นแบบเหมือนคล้ายๆรูปปั้น
อืม สู่ตัวแรปครับเสียงจะค่อนข้างใหญ่
โอ้โหเฮ้ยเฟี้ยว เฮ้ยเนื้อเสียงแรปเปอร์ดีมากเลยโอ้โหทีนี้สวยอะไอ้คล้ายๆไอ้
ครับ continue มาอีกซีนหนึ่งด้วย
ที่ต่อยมวยอะกระสอบทรายเท่มากอะโอ้โหโอ้โหหน้ากาก
อ๋อ
ไอ้หน้าเหมือนฮีชอนจริงๆ
พูดไม่ทันเลย
ซุ ซุซุปเปอร์
ตัดเร็ว
เหมือน
ฉากเยอะ
ซูเปอร์จูเนียร์มากเลยคน <laughs> เหมือนเหมือนจริง
ครับ
โอ้ยเนี่ยไอ้กระสอบทรายเนี่ยสวยมากเท่มากเลยอะ
อ่า
เป็นแบบเล่น black light เยอะ โทนสีดีมาก
ครับ
ภาพรวมโทนสีดีดีโหดีจริงๆชอบไอ้ accessory หน้ากากมาก
ครับ
ไอ้น้ำหนามอ่ะโอ้โหคือแบบเฟี้ยวจริงมาแล้วปืนไฟมาแล้วผมชอบมากอันนี้
เป็นน้ำหนาม
มีไอ้นี่ด้วยห่วงแบบ circus อะเป็นห่วงไฟห่วงไฟอ๋อโอ้ยอ๋อปืนใหญ่นี้ก็ circus นะ
หงไฟหงไฟครับ อ๋อยิงยิง ครับ
เออแนวเดียวกัน อ๋อเป็นเป็นธีมแบบกึ่งกึ่ง circus มีปืนใหญ่กับห่วงไฟ จาลาลาจา เอ้ย
ตัวแรปเท่ดีฮะ
เท่เท่เท่เขาใช้ dancer เยอะอยู่ โอ้โหไอ้สีผมแบบเท่ทุกคนเลยอะ เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel เข้า bridge เข้า bridge นี่เป็นช่วงแบบ breakdown slow เร่งละเร่งละมาละ อ้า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  โอ้โหเท่ นี่เปลี่ยน feel เปลี่ยน feel มาเร่งมาเร่งตอนท้าย
เป็นเร่งเป็นเร่งครับ ผมชอบแนวนี้นะแบบ cheer up อะไรเงี้ย
อ่าอ่าใกล้จบแล้วใกล้จบแล้วบิวแล้ว
เร่งเร่งเร่งมา
โอ้โห
โอ้ย
มันมัน จ้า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  แบม
เล้าสุดๆ
หลาวสุด จบเออถูกเดาถูกด้วย
โอ้โห
<laughs> รู้รู้ท่อนด้วย one us เอามีมีแถมท้ายนิดนึง โอ้หล่อหล่อหล่อหน้าตาดี หล่อเลยอ่ะ โอ้เฟี้ยว
วันอัพ
โอ้โห โคตรเจ๋งโอ้โหไม่ธรรมดา เป็นแบบวันเนี่ยอยู่บนเป็นซีนบน
คนเดียว
ข้างล่างเป็นเหมือนแบบสะท้อนเงาในน้ำเป็นอัส
อ่ะ
โอ้โห เฟี้ยว โอ้จี๊ดเลย โอ้พูดไม่ทันเลยงงไปหมด เอ็ม วี นี้มาแบบโอ้โห
คัด เยอะ
เพิ่ง
มาก
reaction แล้วแบบตามไม่ทัน <laughs> โอ้เป็นเพลงแรกที่แบบว่าอาภูมิกับ edit โหดมาก cutting แบบ
ครับ
cutting scene แบบซอยยับใช่ไหมนี่
ฉากเยอะมาก
ซอยยับคือเดี๋ยวเรียงก่อนแป๊บนึงเอาทีอย่างมึงมึนหมดแล้ว <laughs> งง เอาเพลงก่อน
ครับผม
มัน
มันครับ
เออใช้ได้เลยแบบโอ้โหแบบ
ผมชอบตอนจบมากตอนเล้าก็ตอนจบเนี่ยโอ้โหสนุกสุดๆครับฮุกฮุก
กึ่ง ตรงไอ้ตรงกลางเนี่ยกึ่งกึ่งฮิปฮอปนะเออโอ้โหแรป แรปนี่
ฮุกเป็นฮิปฮอป
โทนเสียงเนื้อเสียงนี่แจ๋วแจ๋วเลยโอ้โหฟังแล้วแบบเฮ้ยใช่เลยว่ะ
อ่า ครับ ครับ
แล้วก็ตอนจบก็มันโอ้โหบิ้วเร่งเครื่องแบบ
ครับ
ตึ้งโอ้โห เรารู้เม็ดเลยว่าจบดอกนี้แน่นอน
ครับ
เพลงได้เลยอ่ะ
ครับผม
เพลงมันเลยมันเลยใช้คำว่ามันเลย โอ้ เอ็ม วี เอ็ม วี นี่โหเยอะไปหมดเดี๋ยวงง เอานี่ก่อนปืน โอ้โหชอบ คือแทนที่เขาจะใช้นะ เป็นแบบ flamethrower ใช่ป่ะ
ครับ
เหมือนไอ้ในเกม
มันต้องเป็นมันต้องเป็นใหญ่ๆอะไรอย่างนี้
เออมีใหญ่ๆในเกมที่แบบเป็นเป็นกระบอกน้ำมันเสียบเข้าไปแล้วแบบยิงเป็นแบบ
แต่นี่เป็นแค่ไซส์ อ่าฮะอ่าฮะ
เป็น flamethrower อ่ะยิงปืนยิงไฟ
ครับ ครับ
แบบ Resident Evil อย่างเงี้ย นี่เขาเอาแบบปืนแบบคล้ายๆแบบพวก บี บี gun อะ
เป็นแค่ machine gun ธรรมดา
ทรงจริงอะ ทรงจริงแต่ยิงออกมาเป็นไฟ
ครับ
เฮ้ย create อะเฮ้ยโอ้โห
<laughs> สวยดี
ชอบคะแนน creativity มากเลยคือแบบ
ครับ
เฮ้ย คิดได้ไง
ครับ
เอาทรงปืนปกติ ยิงเป็นไฟ
แต่ยิงเป็นไฟ
โอ้โห
อ่า
แล้วก็โอหน้ากาก ไอ้หน้ากากนะ
อ๋อหน้ากากหนาม
โอ้โห ชอบมาก
เท่ เท่มากเท่มากเท่มาก
คือแบบเป็น accessory ที่แบบ โอ้โห ต้องตบมือให้ฝ่าย prop
ครับผม
ฝ่ายสไตลิสต์
ครับ
เจ๋ง
ครับ
สวย คือแบบมาแบบ โอ้โห แบบเฮ้ยโอ้โห ปึ้งเลย คือแบบ โอ้โห เจ๋งเลยอ่ะ เออ แล้วก็เอาซีน black light มีชอบชอบหลายดอกเลย
อ๋อ
มันจะมีซีน คล้ายๆ
black light จะมี
เออ เหมือนในแบบแบทแมนโรบินเก่าๆเลย หนังเก่าๆเลย มันจะมีซีนในที่คล้ายๆห้องที่มีทีวีอยู่อะ
ครับ
แล้ว background จะเป็นแบบใช้แบบสี black light โอ้สวยเลย
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ
คือแบบ setting แบบโอ้ แล้วก็ไอ้กระสอบทราย
black light เล่นกระสอบทรายใช่
เอามาแบบแปะ paint เป็นแบบนะเป็นสี black light แล้วจัดสงจัดแสงแบบโอ้โหแบบดีมาก
ครับ ครับ
ภาพสวย
มีม้าม้าก็สวยเป็นพ็อปที่เก๋ไก๋ครับ
โอ้ย รูปปั้นม้าก็เฟี้ยว คิดได้ไง คือแบบมาฉีกฉีก
ครับ ครับ
ฉีกแนวเลยรูปปั้นม้านี่ก็แบบฉีก แล้วก็ไอเขาเรียกอะไรแสงสีโดยรวมอ่ะโทนสีโอ้โห
อ่าฮะ ครับ
คุมแบบเฮ้ยเจ๋งเลย มันมีตรงกลางอะที่มันมีคล้ายๆแบบฟ้าชมพูแล้วตัดไปแดงอ่ะเดินมาแบบฟื้บมาเหมือนเป็นห้องที่เป็นไอเหมือนระเบียงเข้าไปอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืมฮึอืม
โอ้คือแบบ
ผม
สีสีผมก็สวย
ใช่ ผมชอบซีนโปรยกลีบกุหลาบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
พอโปรยเสร็จปุ๊บ คนละซีนกันนะแต่ยังมี
อ่าอ่า continue อ๋อ
อ่า continue กันสวยครับ
คือเล่นแบบว่าข้ามฉากอะ cutting แบบโชว์เหนือว่าแบบว่าเป็นไงล่ะจ๊ะ
ครับผม ครับ
continue โชว์โอ้โหเหนือชั้น
ครับ
หน้าตาหล่อด้วย
และฉากก็เยอะมากๆครับผม
วงนี้วงนี้ต้องพูดเรื่องหน้าตาว่ารู้สึกเลยว่าเฮ้ยหล่อ
ทุกคน
เพลงดี เพลงใช้ได้เลยผมโอเคเลย แล้วก็หน้าตาดี
ครับ
เอ็ม วี ดีมาก
ครับ
ใช้คำนี้
ครับ
คะแนน visual นะ คะแนนความสวยงามของภาพนะ โอ้โห เพลงนี้ผมต้องเทให้เอา เก้าจุดห้า ไปเลย นี่เยอะที่สุดตั้งแต่แบบแจกมา
ครับผม
ต้องยอมอ่ะ ต้องแบบต้องให้เขาอ่ะ
ครับผม
คือต้องยอมเขาจริงๆ
ครับ
คือตอนแรกจะให้แค่เก้าแหละ แต่ว่าขออีกจุดห้าได้ไหม
ครับ
คืออันเนี้ยส่วนตัวเลย บอกเลยว่าชอบส่วนตัว
ครับ
โทนสีเนี่ยมันมันโดนอ่ะ แล้วก็ prop accessory รายละเอียด detail ที่เขาใช้อ่ะ คือต้องให้อ่ะ
ครับ
เอา เก้าจุดแปด ได้ไหม คือ คือไม่อยากให้สิบไงแต่แบบว่าขออีกนิดได้ไหมโอ้ขอให้ให้
ครับ เดี๋ยวจะ perfect เกินไป
เก้าจุดแปด อ่ะ ขอแก้คะแนนอ่ะคุณบัมให้เท่าไหร่
ครับ ครับ ให้เก้า
อ่ะเก้านะ
เก้านี่คือเยี่ยมแล้วเยี่ยมสุดๆแล้ว
เจ๋งแล้วโอ้ คือจุดแปดสำหรับผมเนี่ยมันส่วนตัวล้วนๆแล้ว
ครับ ครับ
คือชอบเรื่องผมผมชอบเรื่อง detail ผมบ้ารายละเอียด
อือฮึ อืม
ผมชอบพวกแบบเก็บรายละเอียด
ครับ
หน้ากากปืน กระสอบทรายม้าคือผมชอบพวกนี้ที่เขาคิดแบบที่เขาที่เขาสรรหามาใส่ในมิวสิกวิดีโอ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะ พ็อป พ็อปเยอะ ครับ
คือให้คะแนนตรงนี้เยอะ
ครับ
โอ้ชอบเลย ONEUS
วันอัส
เจ๋งมาก ใครที่ชอบวงนี้ No Diggity มาแล้ว
มาแล้วครับ
อันนี้ใหม่ล่าสุด
ครับผม
ปั่นวิว
ครับ
จัดไป
แฟนๆช่วยกัน
ช่วยกัน original link เอ็ม วี อยู่ใน description
ครับผม ครับผม
ดูเราเสร็จกดปึ๊กเด้งไป ONEUS ปั่นวิวให้เขาต่อเลย
ครับผม
โอ้โห แล้วก็พูดถึงปั่นวิว อย่าลืมแวะมาช่องเราด้วย <laughs> ONEUS เป้บัมอ่าอย่าลืมแบ่งแบ่งวิวมาให้เราด้วยอ่าสุดท้ายนี้นะครับ
ครับผม
ช่องเราเป้บัมทุกคนอย่าลืม Subscribe กดไลค์กดแชร์
Subscribe กดไลค์กดแชร์
คอมเมนต์ได้ แต่ต้องไม่บูลลี่
ไม่บูลลี่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ONEUS